สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แอดก็มาตามคำสัญญานะคะสำหรับใครที่รอคลิปแปลคำบรรยายของผู้บรรยายภาษาอังกฤษ ในนัดล่าสุดของ Orlando Valkyrie ทีมของพรพรรณนะคะซึ่งนัดล่าสุด เมื่อวานนี้วันที่ 19 มกราคม 2569 เนี่ยทีม Orlando Valkyrie ของพรพรรณเนี่ยก็บุกไปเยือนทางด้าน Omaha Supernova นะคะซึ่งก็เป็น Orlando ของพรพรรณนะคะที่เฉือนเอาชนะไปได้อย่างสุดมันเนี่ย3-2 เซตด้วยสกอร์ 25-18 25-20 16-25 24-26 และ 15-9 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพรพรรณของเราก็บัญชาการเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะโดยทำไป 59 แอสซิสต์และยังช่วยทีมทำคะแนนได้ถึง 5 คะแนนเลยนะคะซึ่งเป็นคะแนนจากการเสิร์ฟเอสเนี่ย 2 โจมตี 2 แล้วก็บล็อกอีก 1 นะคะก็เรียกได้ว่าพรพรรณของเรานั้นช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ไม่เยอะได้ไงเนาะเป็นผู้บัญชาการเกมรุกเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังแอดขอคนละ1ไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะ AI จะได้ดันนะคะ ขอคนละ1คลิกเท่านั้นค่ะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ และก็ชอบคอนเทนต์ในแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยเนาะว่า ในแมตช์นี้เนี่ยทางผู้บรรยายที่ได้มีการบรรยายเกมสดๆในสนาม เขาพูดถึงทีมออร์แลนโดของพรพรรณว่ายังไงบ้าง แล้วก็พูดถึงพรพรรณของเราว่ายังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ช็อตแรกกันเลย และช็อตนี้นะคะก็เป็นการขึ้นบล็อกคู่ของพรพรรณกับแคสบราวน์นะคะซึ่งปิดมุมได้มิดเลยนะคะทำให้จังหวะนี้เนี่ยเขาตีผ่านได้ยากนะคะ และจังหวะนี้เขาก็ตีปิดเข้าในนะคะทำให้จมบล็อกของทางด้านแคสบราวน์เนี่ยลงไปช็อตนี้ก็ monster block เลยนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้แคสบราวน์เป็น middle blocker ระดับท็อปคือ วินัยในการเล่นของเธอ เธอเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาได้เร็วมาก และยิ่งไปกว่านั้น เธอยังกดมือบล็อกเข้าในได้ดีมาก ทั้งจังหวะการกระโดด การอ่านเกม และการคาดเดาเกมล่วงหน้ายอดเยี่ยมมาก รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการบล็อก คือสิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นและเหนือกว่าคนอื่น เธอมีครบทุกองค์ประกอบ ที่คุณต้องการจาก middle blocker ระดับท็อปจริงๆ คือผู้บรรยายเขาก็ไม่ได้อวยเกินจริงนะ เพราะว่าถ้าดูจากเกมที่ผ่านๆมาเนี่ย จะเห็นได้เลยนะคะว่าแคสบราวน์นั้นไม่ได้อาศัยแค่ความสูงหรือว่าพลังอย่างเดียว แต่ว่าเป็นคนที่เล่นด้วยสมองตลอดเวลา ขยับแต่ละก้าว รอจังหวะ กระโดดบล็อก คือคิดมาแล้วทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าบล็อกมั่วๆแบบหวังฟลุกนะคะ และรายละเอียดเล็กๆแบบนี้แหละ ที่พอรวมกันเยอะๆ มันก็กลายเป็นความต่างระหว่างบล็อกเกอร์ธรรมดา กับบล็อกเกอร์ระดับท็อป คือพูดตรงๆนะ ถ้าเกมไหนบราวน์ยืนหน้าเน็ตเนี่ย ตัวตบฝั่งตรงข้ามมีเสียวแน่นอน แต่ว่าฟอสเตอร์ก็บล็อกดีเหมือนกันนะคะก็เรียกได้ว่า MB ของออร์แลนโดเนี่ยเล่นดีทั้งคู่เลย มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยช็อตนี้จะเป็นช็อตการเล่นบอล2ของพรพรรณนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยพรพรรณเซฟบล็อกไว้ได้นะและจังหวะนี้ค่ะพรพรรณก็เล่นบอล2เลยนะคะซึ่งผู้เล่นของทางด้านโอมาฮาเนี่ยคือแบบล้มลงไปจะรองบอลกันพร้อมกันเนี่ย3คนเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ได้แต่มองดูบอลนั้นตกพื้นค่ะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าบล็อกโดนปลายมือสวยๆจากชมพู่ เธอชะลอจังหวะบอลได้ดีมาก และการอ่านเกมของเธอยอดเยี่ยมกว่าเดิม นี่แหละคือเหตุผลที่เราพูดถึงเซตเตอร์ระดับท็อป2คน ชมพู่เป็นหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย ประสบการณ์ของเธอแน่นมาก โดยเฉพาะ หลังจากผ่านช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิต่อเนื่องยาวทั้งซัมเมอร์ ไปจนถึงต้นฤดูใบไม้ร่วงที่ต้องลงแข่งอย่างหนัก ตอนนี้ชมพู่กับออร์แลนโดทำแต้มรันรวดไปแล้ว4แต้ม โอ้โห ก็เรียกได้ว่าผู้บรรยายภาษาอังกฤษนั้นก็ยกให้ชมพู่ของเรานั้นเป็นเซตเตอร์ระดับท็อปเลยนะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับฟอร์มที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลย ก็ไม่ได้อวยเกินจริงนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่จังหวะการเล่นบอล2อีกจังหวะหนึ่งของพรพรรณกันเลยนะคะ ซึ่งจังหวะนี้บอกเลยนะคะว่าเลือดเย็นสุดๆ เห็นไหมคะทุกคน โอ้โห ลูกแบบเนี้ยใครเขาเล่นกันคะ <laughs> วิ่งมาแล้วแบบเซตข้ามไปเฉยเลยอ่ะ ใครเขาทำกัน คือแทบไม่มีใครทำแบบนี้เลยนะ ดูสิ วิ่งมาแล้วเซตไป คือแบบผู้เล่นของทางด้านโอมาฮาคืองงกันหมดเลยนะคะ <chuckles> คือทำอะไรไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าโดนหลอกกันทั้งสนามกันเลยค่ะ งงทั้งสนามเลยนะคะลูกนี้ เผลอๆเนี่ย งงยันทีมตัวเองเลยนะคะ <chuckles> และช็อตนี้ผู้บรรยายพูดว่า ชมพู่ และตอนนี้เธอทำแต้มจากการบุกลูกที่2ของตัวเองได้แล้ว หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ชมพู่ถูกยกให้เป็นเซตเตอร์ระดับท็อป คือความสามารถในการหลอกเกมแนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม การหลอกจังหวะของเธอช่วยเปิดโอกาสให้ตัวรุกได้ดวล1ต่อ1อยู่บ่อยครั้ง และได้เปรียบในการเข้าทำ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ชมพู่เองก็สามารถเป็นอาวุธในเกมรุกได้เช่นกัน เพราะเมื่อใช้ระบบ 5-1 เซตเตอร์จำเป็นต้องเป็นฝ่ายคุกคามในเกมรุก เพื่อให้แนวรับฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเมิน และต้องให้ความสำคัญกับเธอตลอดเวลา ก็เรียกได้ว่าผู้บรรยายต่างชาตินั้นก็ชื่นชมพรพรรณแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะถึงขั้นยกให้พรพรรณนั้นเป็นหนึ่งในเซตเตอร์ที่อ่านเกมได้ฉลาดที่สุดคนหนึ่งเลย คือไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของ IQ วอลเลย์บอลล้วนๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยเขาตียังไงก็ไม่ตายนะคะ ตีครั้งแรกติดบล็อก ตีมาครั้งที่2เนี่ย ทางด้านแมดดักก็ขุดได้เนี่ย และพรพันธ์ก็ยกให้ลูเปอร์หยอดลงไปอย่างสวยงามค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า ลูเปอร์เลือกหยอดได้ดีมาก ลูกนั้นหนีจากฮิลลี่ไปได้สวย ลูเปอร์มีวิสัยทัศน์ในการเล่นที่ดีมาก และเรามักจะพูดกันว่าเธอเป็นผู้เล่นตัวเล็ก ด้วยความสูงเพียง 5 ฟุต 9 นิ้ว แต่ถึงตัวจะเล็ก เธอก็ระเบิดพลังได้หนักมาก กระโดดสูง และเล่นบอลเหนือเน็ตได้อย่างสบาย และที่สำคัญที่สุดคือ การอ่านเกม เธอมองเห็นเลยว่าแนวรับฝั่งขวาถอยลึกเกินไป และสุดท้ายแล้วเซตแรกนี้แมนดาก็เสิร์ฟเอสปิดเซตแรกให้กับออร์แลนโดชนะไปได้นะคะด้วยสกอร์ 25-18 ค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าเสิร์ฟที่โหดมากๆจากฝั่งออร์แลนโด และนั่นคือจุดที่ช่วยให้พวกเขาคว้าเซตแรกไปได้ ครึ่งหลังของเซตนั้นบอกเลยว่าออร์แลนโดฟอร์มร้อนแรงสุดๆ และโมเมนตัมก็เทมาทางพวกเขาเต็มที่ ช่วงต้นมีแต้มเสมอกันถึง 9 ครั้ง แต่ตรงนั้นแทบไม่มีความหมาย เพราะออร์แลนโดปิดเซตแรกด้วยการรันแต้มยาว 4 แต้ม พวกเขาปิดงานได้ในเกมเยือน ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ซึ่งตอนนี้ไม่หนาวอีกต่อไปแล้ว เมื่อวานอาจจะหนาวแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะออร์แลนโดกำลังร้อนแรงสุดๆ ออร์แลนโดร้อนแรงจริงๆ เหมือนพาอากาศอบอุ่นติดตัวมาด้วยเลย ลูเปอร์เป็นแกนหลักผนึกกำลังกับชมพู่ พาออร์แลนโดคว้าชัยในเซตแรกได้สำเร็จ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปนะคะ จังหวะนี้เนี่ยมาดักรับบอลแรกสวยมากมันก็เลยจ่ายไลสั้นให้แคสบราวน์กดลงไปค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยบล็อกเขาขึ้นไม่ทันเลยนะคะบล็อกกลางเขาได้แต่แบบกระโดดหยองๆค่ะ ขึ้นไม่ทันเนี่ยแคสบราวน์กดลงไปอย่างสวยงาม โดยช็อตนี้ผู้บรรยายพูดว่า และนี่คือแต้มตบแรกของแคสบราวน์ในเกมนี้ เธอยังไม่ค่อยได้บอลให้ตบเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยถูกเซตให้เล่น แต่เป็นจังหวะตบที่ดีมาก เน็ตเปิดโล่ง เธอเล่นลูกนี้ได้สวยจริงๆ และลูกนี้ก็ต้องชื่นชมพรพรรณด้วยนะคะ เนื่องจากว่าชมพู่แบบเซตบอลไหลสั้นจังหวะเนี้ยให้แคสบราวน์คือเร็วมาก ทำให้บล็อกของเขาเนี่ยขึ้นไม่ทันเลย จนผู้บรรยายถึงขั้นบอกเลยนะคะว่าเน็ตโล่งมาก ก็เรียกได้ว่านอกจากความไวจะเป็นของปีศาจแล้วเนี่ย ความไวยังเป็นของชมพู่ด้วยค่ะ <laughs> มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยออร์แลนโดเหนียวมาก เขาตีมายังไงก็ไม่ตายเนี่ยค่ะ ตีมาครั้งแรกเนี่ย ทางด้านเบอร์คลอมบี้ก็ขุดได้เนี่ยฟรีบอลกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาตีมาครั้งที่2เนี่ยคลอมบี้ก็ขุดได้อีกนะคะ และพรพันธ์ก็จ่ายให้ทางด้านแมดดักนะคะ ขึ้นตีจาก3เมตรกลางค่ะ ลงท้ายคอร์ตเลยนะคะ ทำแต้มได้ค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า จังหวะที่บล็อกโดนปลายมือของชมพู่นั้นสวยมาก ช่วยชะลอความแรงของบอลลงได้ดี และการสัมผัสบอลของแมดดักอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ดีพอที่จะทำแต้มได้ หมายเลข 14 ชุดสีฟ้าอ่อน และผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดขึ้นนะคะว่า และฉันชอบมากที่คุณชี้ให้เห็น จังหวะบล็อกโดนปลายมือของชมพู่ ที่ช่วยยื้อเลลี่ให้เล่นต่อไปได้ ทุกครั้งที่เธอขึ้นบล็อก จะเห็นเลยว่า มีความต่างเรื่องส่วนสูง ระหว่างเธอกับตัวตบหัวเสาฝั่งตรงข้าม แต่ชมพู่ค้างอยู่กลางอากาศได้ดีมาก และสามารถชะลอความแรงของบอลลงได้อย่างยอดเยี่ยม ผู้บรรยายก็ชื่นชมจังหวะขึ้นเซฟบล็อกของพรพรรณนะคะ ซึ่ง แมตช์นี้เนี่ยพรพรรณเซฟบล็อกได้ดีมากๆเลยค่ะ เห็นหลายจังหวะเลย ก็ชื่นชมจังหวะขึ้นบล็อกของพรพรรณนะคะว่าพรพรรณเนี่ยถึงแม้ว่าจะแบบตัวเล็ก คือส่วนสูงของพรพรรณเนี่ยกับตัวตีหัวเสาฝั่งเขาเนี่ยคือแบบมันแตกต่างกันมากอะค่ะ แต่ว่าพรพรรณเนี่ยสามารถที่จะแบบลอยตัว อยู่กลางอากาศได้นานนะคะทำให้สามารถเซฟบล็อกไว้ได้หลายจังหวะเลย มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยเขาหยอดมาจังหวะนี้นะคะออร์แลนโดยังเหนียวนะ แล้วพรพรรณก็จ่าย3เมตรกลางให้ทางด้านลูเปอร์เนี่ยตีลงไปนะคะช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า ลูเปอร์ขึ้นตีจากแถวหลัง การอ่านเกมยอดเยี่ยมมากจากชมพู่ เพราะจังหวะนั้นแมดดักล้มลงไปกับพื้นอย่างชัดเจน และเป็นการขึ้นบล็อก 3 คน แต่ลูเปอร์มองเห็นแนวบล็อกทั้งหมด เลยเลือกตีเฉียงหลบแนวบล็อกไปได้ เธอจับตำแหน่งมือของผู้เล่นบล็อกได้แม่นมากจริงๆ ในจังหวะนั้นคืออ่านเกมขาดเลย มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยช็อตนี้ฟอสเตอร์ตีไม่ตายนะคะ และในจังหวะรุกครั้งที่ 2 ของทางด้านออร์แลนโดเนี่ยพอมันก็จ่ายโค้งหลังให้คลอมบี้ซัดลงไปนะคะ ลูกนี้ทำให้ออร์แลนโดนั้นขึ้น set point ค่ะ 24-19 โดยจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่ามีจังหวะสื่อสารพลาดกันนิดหน่อย แต่เบอร์คลอมบี้ยังช่วยประคองบอลไว้ได้ มีช่องว่างในแนวบล็อก และเธอจะหาช่องนั้นเจอทุกครั้ง และผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่า ทุกครั้งเลย แทบจะการันตีได้ ถ้าคุณเห็นช่องว่างประมาณ 1 ฟุต ระหว่าง middle blocker กับบล็อกเกอร์หัวเสา เธอจะใช้โอกาสนั้นทันที ชมพู่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล ว่าทำไมการจัดเกมรุกของชมพู่ถึงดีมาก เพราะเธอเดินเกมแบบสมดุลกดดันแนวบล็อก และเปิดช่องว่างในบล็อกให้ตัวตบเล่นได้ง่ายขึ้น และสุดท้ายเนี่ยเซตที่ 2 นี้ก็เป็นออร์แลนโดนะคะที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-20 ค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าเกมจะจบลงง่ายๆ 3-0 เซตนะคะ แต่ว่าไม่เป็นแบบนั้นค่ะ เนื่องจากว่าโอมาฮาเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะทางด้านนูเนวิลเลอร์นะคะ คือแบบ โหดจัดนะคนนี้ ทำให้ในเซตที่ 3 และ 4 เนี่ย ออร์แลนโดก็พลิ่งพล้ำไปเนี่ยเนื่องจากว่าออร์แลนโดนั้นก็โดนลูกเสิร์ฟของทางด้านบลูคเนี่ยเล่นงานเอาเนี่ยค่ะคือบอลแรกมีปัญหาหนักมากค่ะ จึงทำให้พลิ่งพล้ำไปนะคะในเซตที่ 3 เนี่ย 16-25 และเซตที่ 4 24-26 ค่ะ ซึ่งแอดจะขอข้ามไปนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เซตที่ 5 กันเลย และช็อตแรกนะคะก็เป็นช็อตจังหวะการเสิร์ฟเอสของนาตาลีฟอสเตอร์ คนที่มีลูกเสิร์ฟที่แบบหนักที่สุด เสิร์ฟดีที่สุดในลีกค่ะ คือในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคือได้คะแนนจากการเสิร์ฟเอสเนี่ยเยอะสุดเลย โดยช็อตนี้นะคะผู้บรรยายพูดว่าเราพูดถึงเรื่องนี้กันไปแล้วก่อนหน้านี้ ลูกเสิร์ฟแบบนี้ปกติจะมีความเสี่ยงสูง แต่ผลตอบแทนก็สูง แต่สำหรับเธอแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย เพราะเธอทำมันได้สม่ำเสมอมาก มันเลยกลายเป็นได้ผลล้วนๆมากกว่าสิ่งอื่นใด ซึ่งมันน่าทึ่งจริงๆ ทั้งจุดที่สัมผัสบอล ความเร็วของลูก ทุกอย่างลงตัวหมด อันนี้คือเห็นด้วยเลยนะคะ ลูกเสิร์ฟแบบนี้เป็นลูกเสิร์ฟที่มีความเสี่ยงสูงมากเลย แต่ว่าสำหรับฟอสเตอร์นั้น ฟอสเตอร์ทำมันแบบเหมือนเป็นเรื่องง่ายมากๆอ่ะ แล้วก็ผิดพลาดน้อยมากนะคะ เรียกได้ว่าน้ำหนักมือเนี่ยเป๊ะมากๆค่ะ และแมตช์นี้เนี่ยฟอสเตอร์ก็เสิร์ฟเอสไป 3 คะแนนเลย ซึ่งแมตช์ก่อนหน้าเนี่ยเสิร์ฟเอสไป 5 คะแนนค่ะ เจ้าแม่เสิร์ฟเอสของจริง มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยช็อตนี้พรพันธ์จ่ายให้อเบอร์ครอมบี้ฟาดเป็นแต้มค่ะทุกคน ลูกนี้ก็ทัชบล็อกออกไปนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า อเบอร์ครอมบี้อะไรก็ตามที่นูเนวิลเลอร์ทำได้ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน สวนกลับไปทันที และก็เป็นอย่างที่คิดไว้เลย ได้เห็นอเบอร์ครอมบี้เล่นเยอะขึ้นอย่างชัดเจน แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดขึ้นนะคะว่าออร์แลนโดเลือกพึ่งอเบอร์ครอมบี้ในสถานการณ์แบบนี้เสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่แถวหลังหรือแถวหน้าก็ตาม ฉันลองดูสถิติจากปีที่แล้วมา เธอมีค่าเฉลี่ยการขึ้นตบประมาณ 11 ครั้งครึ่งต่อเซต ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่เธอจะได้บอลเล่นเยอะ และในจังหวะต่อมานะคะ จังหวะนี้เนี่ยเขาตีไม่ตายนะคะ และพรพันธ์ก็จ่ายให้อาเบอร์ครอมบี้สังหารอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้พรพันธ์ก็ใช้งานอาเบอร์ครอมบี้แบบรัวๆเลยนะคะ เปิดโหมดอาเบอร์ครอมบี้สังหารค่ะ และก็ไม่พลาดเนี่ยทำให้ออร์แลนโดนั้นขึ้นนำ 8-6 ซึ่งช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าอาเบอร์ครอมบี้อีกครั้ง และตีตามลายลงไป ออร์แลนโดขยับขึ้นนำไปที่ 8-6 ตอนนี้อเบอร์ครอมบี้ทำไปแล้ว 20 แต้มจากการตบ และทั้งสองทีมจะสลับฝั่งกัน ครึ่งทางแล้วนะคะตอนนี้ ซึ่งออร์แลนโดนั้นได้เปรียบอยู่นิดหน่อยเนี่ยขึ้นนำ2แต้ม และในจังหวะต่อมานะคะก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่พรพรรณเลือกใช้งานอเบอร์ครอมบี้ค่ะ นี่เลยนะคะช็อตนี้ ซึ่งช็อตนี้เนี่ยบอลแรกไม่ดีนะคะทุกคน แต่ว่าพรพรรณนั้นก็วิ่งมาแล้วก็เซตกลับหลังไปให้ทางด้านอเบอร์ครอมบี้แบบเป๊ะๆเลย นึกว่ามีตาหลังเลยนะคะลูกนี้โค้งหลังลูกนี้แบบ เข้ามืออเบอร์ครอมบี้สุดๆนะคะอเบอร์ครอมบี้ก็ซัดเต็มข้อเลยทำให้ออร์แลนโดนั้นขึ้นนำทิ้งห่าง 3 แต้ม 11-8 ค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าออริสันขึ้นเสิร์ฟและพร้อมเล่นเกมรับอีกครั้ง เล่นงานไปที่ลูเปอร์ จังหวะนี้บอลหลุดระบบบอลจะไปที่แมดดักไม่ใช่ไปที่อเบอร์ครอมบี้และเธอก็ทำได้อีกครั้ง นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงเป็น MVP เมื่อปีที่แล้ว และยังเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากอีกปี เธอคือแชมป์ Athlete Unlimited และชมพู่ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก ในการตามไปเก็บบอลที่รับลอยออกจากเน็ต ลูเปอร์พยายามทำทุกทาง เพื่อดึงบอลให้เข้าระบบมากขึ้น แต่ชมพู่กลับพลิกทิศทางเกม เซตย้อนยาวไปถึงไหล่ซ้ายของเบอร์คลอมบี้ เห็นไหมล่ะ อย่างที่บอกไปเซตที่ 5 นี้ เป็นการป้อนบอลให้เบอร์คลอมบี้ แบบจัดหนักจริงๆ ตอนนี้เธอทำได้ 4 แต้มจาก 6 ครั้ง และยังไม่มีความผิดพลาดเลย ก็คือ 4 แต้มจาก 6 ครั้งในเซตที่ 5 ค่ะ ซึ่งตอนนี้อเบอร์ครอมบี้ทำไป 4 แต้มแล้วนะ เซตที่ 5 เนี่ย มาที่จังหวะต่อไปนะคะ โดยจังหวะนี้เนี่ยพรพรรณเซตดึงบล็อกกลางได้สำเร็จนะคะ โดยมีทางด้านแคสบราวน์กระโดดหลอกให้นะคะ และพรพรรณก็จ่ายให้ทางด้านแมดดักนะคะ เจอบล็อกเดี่ยวๆแมดดักก็ซัดเต็มข้อเลย ตีหนักตีคมมากค่ะลูกนี้ ทำให้ออร์แลนโดนั้นขึ้นนำ 12-9 โดยช็อตนี้นะคะผู้บรรยายพูดว่าแคสบราวน์ขึ้นตีจากแดนกลางอย่างหนักหน่วง middle blocker ของโอมาฮากระโดดขึ้นมาประกบแคสบราวน์ซึ่งวิ่งหลอกสร้างความสับสนให้แนวบล็อก และชมพู่ตัดสินใจได้ฉลาดมาก เปิดเกมให้ตัวตบหัวเสาได้ดวล1-1 และเธอก็ไม่พลาด ใช้โอกาสนั้นทำแต้มได้ทันที และในเซตที่ 5 นี้ก็เป็นออร์แลนโดของพรพรรณเนี่ยที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 15-9 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือแปลคำบรรยายของผู้บรรยายภาษาอังกฤษในเกมนัดล่าสุดที่ออร์แลนโดลงสนามพบกับโอมาฮาค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าผู้บรรยายภาษาอังกฤษเนี่ยชื่นชมพรพรรณหนักมากจริงๆ เขาพูดถึงทั้งการอ่านเกมของพรพรรณ การตัดสินใจที่ฉลาด การลองแนวบล็อกจนเปิดเกมให้เพื่อนร่วมทีมนั้น ได้ดวล1-1อยู่บ่อยๆ รวมถึงบทบาทของพรพรรณในฐานะเซตเตอร์ระบบ 5-1 ที่ไม่ใช่แค่จ่ายบอลสวย แแต่ยังเป็นอาวุธในเกมรุก จนแนวรับฝั่งตรงข้ามนั้น ไม่กล้าเมินพรพรรณเลยค่ะ เรียกว่าในสายตาผู้บรรยายภาษาอังกฤษนั้น พรพรรณคือเซตเตอร์ระดับท็อปของเกมนี้อย่างแท้จริง ทั้งประสบการณ์ ความนิ่ง และความเข้าใจเกมในระดับสูง เป็นยังไงบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้ดูฟอร์มการเล่นของพรพรรณในแมตช์นี้แล้วเนี่ย รู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณท่านที่รับชมรับฟังจนจบ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ